เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของความรัก การงานการเงินนะ แล้วแต่ไพ่ที่อาจารย์เปิดได้นะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในอดีตนะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกในอดีตนะคะของชาว ราศีเมถุน6ถ้วย The High Priestess 2 ดาบ 9 ดาบ แล้วก็ต่อมาด้วยไพ่ The Star นั่นเองนะ มาดูกันไพ่8ถ้วยกันเลยสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุน ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ อาจจะอีกฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลย หรือในบางครั้งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกอยู่บ่อยๆ คนเรานะคะ ถ้าถูกทำร้ายจิตใจหรือ เสียความรู้สึกบ่อยๆ ก็มันก็หมดรักได้เหมือนกันนะ อันนี้คืออาจจะเป็นปัญหาสะสมในเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆ คู่จึงจบความสัมพันธ์ หรือเลือกที่จะเดินหันหลังแล้วเดินจากมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือครั้งที่ผ่านมาก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เดินหันหลังแล้วก็เดินจากมา กลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างที่ชาวราศีเมถุนนั้นแต่ก่อนนะเคยทุ่มเทหรือทำให้กับคนรักตลอดเวลา แต่ว่าหลังจากที่กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณได้ทำเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ไปเที่ยวได้ไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงโดยที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องคอยรายงานแฟนหรือคนรักตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็คือคุณได้ทำอะไรที่คุณไม่ได้ทำหลังจากที่แบบคุณโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะ มีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะอารมณ์เซนซิทีฟง่ายนะคะในเรื่องของความรู้สึกนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บางทีอาจจะเป็นเจ้าแม่ดราม่านะคะแล้วก็เซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างง่ายอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดถ้าเกิดว่าคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยพูดอะไรที่แบบมันอาจจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจของคุณเนี่ยคุณก็เก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยพอสมควรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณมีเสน่ห์คุณมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนมีเสน่ห์มากๆอ่ะในช่วงอดีตที่ผ่านมาและก็เสน่ห์นั้นมันอาจจะไปต้องตาต้องใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนั่นเองจึงกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะบางคนอาจจะตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มาทีหลังหรือบางคนอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อยไปเลยก็ได้นะเพราะว่าใบนี้เป็นไพ่เมียน้อยนั่นเองนะคะนะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุน คือจริงๆแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผู้ชายชาวราศีเมถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณมีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วนั่นนี่แต่คุณก็ยังไปคบหาดูใจกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะมีรักซ้อนเกิดขึ้นบางทีอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มีการมาคบหาดูใจกันมาคุยกันแบบลับๆหรือเรียกได้ว่าเป็นการรักซ้อนนั่นเองเนาะต่อมาเป็นไพ่สองดาบในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนถ้าเกิดว่าคนใดนะขีดเส้นใต้นะไม่ใช่ทุกคนนะถ้าเกิดว่าคนใดชาวราศีเมถุนมีการคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนั้นคุณค่อนข้างที่จะหนักใจแล้วก็เหนื่อยใจอยู่พอสมควรเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยมือใครไปได้เลยเหมือนคนที่แบบจับปลาสองมือมันก็ต้องเหนื่อยใช่ไหมคะบางทีมันอาจจะลื่นบ้างตัวนี้ตัวทางซ้ายทางขวามันอาจจะลื่นอะไรเงี้ยเราพยายามประคับประคองนะอันนี้คือในเรื่องของความรู้สึกนะคะถ้าเปรียบเสมือนเป็นปลาสองตัวที่เราจับไว้ทั้งสองมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วจริงๆแล้วมันก็เลือกไม่ได้ซะด้วยสินะบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการ มีโลกสองใบอะไรก็แล้วแต่นะแต่ที่อาจารย์อยากจะพูดนะบางทีคุณอาจจะเสียแล้วอาจจะเสียทั้งสองคนไปเลยก็ได้นะเพราะว่า บางทีเหมือนปลามันลื่นไงมันก็หลุดมือไปเลยสองคนสองตัวอะไรเงี้ยทีนี้ก็ไม่เหลือใครเลยอะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าดาบนะ จริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมามันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นได้คิดนะคะแถมที่จะเป็นคนที่คิดมากมีความกังวลมีความเครียดสะสมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องอะไรให้คิดแหละนะแล้ว มีปัญหาในเรื่องของการนอนด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการนอนหรือบางคนนอนดึกบ่อยๆแล้วก็นอนแค่ นิดเดียว 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของชาวราศีเมถุนด้วยก็ได้บางคนพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนอาจจะเครียดนะคะจากที่ตัวเองมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพบางคนเครียดในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ทำให้คุณแบบนอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวลได้บางคนเครียดในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันคือจริงๆแล้วนะคะไพ่ดาบมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคอยู่ในนั้นนะคะ ต่อให้คุณคิดจนหัวจะระเบิดยังไงก็ตามมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้จนกว่ามันจะ ถึงเวลาของเขานะคะคุณก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่แบบปุบปับอะไรก็จะแก้ปัญหาให้มันเสร็จวันนี้ตรงนี้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศี เมถุนนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คือจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะใจเย็นใจเย็นในที่นี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจารย์ขออธิบายแบบเข้าใจแบบง่ายๆก็แล้วกันนะโดยเฉพาะกับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรักยังอีกยาวไกลมีการวางแผนอนาคตยังไม่คิดถึงเรื่องว่าจะแต่งงานหรือจะมีครอบครัวกับใครนะตอนนี้ก็คบกันไปก่อนถ้าใช่ก็คบกันไปอะไรเงี้ยใช้เวลาในการที่จะเป็นตัวตัดสินใจว่าคนนี้ใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนี่แหละเป็นการแบบค่อนข้างที่จะใจเย็นนะแตกต่างจากบางคนหรือบางราศีที่แบบอาจจะใจร้อนปุบปับรีบคอมมิตเมนต์เลยนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่นะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าความรักในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนถ้าเกิดว่าคบใครนะคะแล้วก็มีการแบบ คนรักหรือใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณ2คนพร้อมๆกันเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใจนี่แหละอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาในการที่จะคบหาดูใจหรือใช้เวลาในการดูใจใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ในเรื่องของการประสบความสำเร็จการที่คุณมีความหวังนะคะการคาดหวังที่จะสอบได้การคาดหวังที่จะสมัครงานได้การที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตใบนี้คือเป็นตัวที่ทำให้คุณมี energy ที่ดีมากๆนะคะเป็น inspiration แรงบันดาลใจให้กับคุณได้เป็นอย่างดีคือมีความหวังอะนะคะเหมือนแสงอาทิตย์เหมือนดวงดาวที่มันส่องถึงคุณและมันใช่มันเวลานี้แหละมันเป็นเวลาของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละนะคะก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะราศีมีนราศีธาตุลมนะคะแล้วก็ราศีกุม ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ในปัจจุบัน ใบแรก อัศวินถือถ้วย 8ถ้วยขึ้นอีกแล้วนะ 5 ดาบ Queen of Cup แล้วก็ต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะคะมาดูที่อัศวินถือถ้วยกันเลยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมถุนอาจารย์เห็นได้ว่าถ้าใครโสดนะขีดเส้นใต้เลยคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันอาจารย์เห็นได้ว่าถ้าคุณมีการเดินทางหรือแม้แต่จะไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปเดินทางไปเจอผู้คนไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยถ้าเกิดการเดินทางปุ๊บชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักจากการเดินทางถ้าคุณอยู่กับที่ถ้าคุณแบบเลิกงานแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็ไปที่ทำงานกลับบ้านที่ทำงานอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เจอกับความรักหรือคนรักสักเท่าใดนักนะแต่ถ้าคุณมีการเดินทางปุ๊บนะไม่เดินทางไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่นะคะนะจากการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่จะได้เจอคนรักจากการเดินทางนั่นเองนะคะ และ ต่อมาคือไพ่8ถ้วยใบนี้อยากจะบอกว่าในอดีตคุณก็จับได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าในปัจจุบันมันเชื่อมโยงกันนั่นหมายความว่าใน ช่วงนี้ถ้าชาวราศีเมถุนนะคะคุณเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินออกมาในความสัมพันธ์ อาจารย์เห็นว่าคุณพอแล้วคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วคุณอยากให้เขาเห็นคุณค่าในความรักที่คุณมอบให้กับเขาบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเกิดความรู้สึกน้อยใจบ้างแหละอาจจะเกิดความรู้สึกคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวฉันงั้นไม่เป็นไรฉันก็กลับมารักตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยชาวราศีเมถุนหลายคนจึงเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือตรงกันข้ามนะคะอาจจะเป็นคนรักของชาวราศีเมถุนที่เลือกหันหลังแล้วก็เดินจากไปก็ได้นะคะด้วยเหตุผลที่อาจารย์กล่าวมาแล้วข้างต้นนะ ต่อมา เป็นไพ่5ดาบ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมถุนใบนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคบหาดูใจกับคนที่มีอีโก้สูงมีความมั่นใจในตัวเองบางที เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นบางทีเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะเขาก็ชอบที่จะแนบแนมคุณประชดประชันคุณหรืออยากจะเอาชนะคุณตลอดเวลาอาจารย์บอกเลยความสัมพันธ์แบบนี้ไปกันไม่รอดไปกันไม่ได้นานนะถึงแม้คุณจะพยายามประคับประคองให้อภัยกันบ้างนั่นนี่ แต่จริงๆแล้วมันไปกันไม่ได้นะคะเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ toxic หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะ ความรักที่ดีต้องเข้าใจกันนะคะพูดคุยกันเสียสละบ้างให้เขาบ้างให้เราคืนบ้างนั่นนี่เป็นฝ่ายให้บ้างเป็นฝ่ายรับบ้างอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าความรักที่ เขาเรียกว่าอะไรพึ่งพากันหรือเป็นความรักที่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเขาจะเอาชนะคุณตลอดเวลาเอาแต่ใจตลอดเวลานั่นนี่คุณจะต้องมาคอยนั่นตลอดเวลาอันเนี้ย อาจารย์ไม่สนับสนุนให้คบกับคนแบบนี้ต่อไปคุณคงโอ้ toxic อะนะคะต่อมา ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะฟังให้ดีๆนะ ในช่วงเวลาที่คุณมีความรักไม่ว่าจะคบหาดูใจกันแบบคนรักหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่ในช่วงนี้หรือบางคนแม้แต่เป็นสามีภรรยากันก็ตามในช่วงนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุนคุณค่อนข้างที่ตั้งคำถามในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะว่าตัวเองนั้นทำหน้าที่แฟนตัวเองทำหน้าที่คนรักได้ดีแล้วหรือยังตัวเองทำหน้าที่ภรรยาหรือทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีของลูกแล้วหรือยังนะคะบางทีคำถามนี้มันก็เกิดขึ้นเองนะคะจากการที่คุณอาจจะมีความหวังคุณอาจจะตั้งความหวังอะไรบางอย่างจากคนที่คุณรักนะคะก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจารย์อยากจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีเมถุนคุณทำได้ดีแล้วนะคุณทำได้ดีแล้วนะคะคุณไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลสับสนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้คุณ enjoy แล้วก็มีความสุขกับการที่คุณมีความรักแล้วก็คนรักให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะนะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนใบนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณจะชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยผู้หญิงที่เหมือน เป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ มีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนยิ่งทำอาหารเก่งมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะเสน่ห์ปลายจังหวะอะไรเงี้ยคุณจะชอบเป็นพิเศษด้วย นะคะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะยังไงก็ต้องอ่านแหละเพราะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานโอกาสนะคะใหม่ๆหรืองานใหม่ๆที่มันค่อนข้างที่จะท้าทายกับชีวิตของชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะไม่เคยทำงานนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีโอกาสและเขาเปิดรับสมัครแล้วหรือมีคนแบบว่าโอ้ลองสมัครดูสิหรืออะไรเงี้ยโอกาสเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ควรที่จะคว้าไว้นะคะเพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีเข้ามา บ่อยๆนะอันนี้ก็ต้องพิจารณาเอาไว้ด้วยนะคะในเรื่องของความรัก บางทีถ้าคุณมีใครสักคนมีความหวังดีมีความรักนะคะหรือมีใครสักคนเข้าหาชาวราศีเมถุนตอนนี้นะคะแล้วบางทีเขาอาจจะเข้าหาคุณ เอามาคุยกันเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วอยากจะเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนั่นแหละนะแต่ว่าอาศัยแบบเรื่องงานถามเรื่องงานปรึกษาเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยมาบังหน้าอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุลมแล้วก็ราศีธาตุไฟค่ะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนมิถุนายนของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ คือไพ่ The World 6 ถ้วย Page of Wands 7 ดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย 9 ถ้วยนั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ The World กันเลยสำหรับไพ่ The World ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบปล่อยวาง ได้เปิดหูเปิดตา หรือบางทีคุณอยากจะไปเปิดหูเปิดตาหรือ โลกนี้มันสอนอะไรเยอะแยะมากมายกับชาวราศีเมถุนในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะประสบภัยในเรื่องของน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรืออะไรเงี้ยนะคะ โดยปกติแล้วประเทศไทยไม่เคยมีเรื่องของแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละมันอาจจะเป็นการสอนอะไรหลายๆอย่างทำให้ชีวิตของชาวราศีเมถุน เอ๊ะ เราไม่ควรประมาทกับชีวิตบางทีสิ่งไหนที่มัน เป็น มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ ชีวิตเราอ่ะมันสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ สมมติว่ามีคอนโดมีบ้านอะไรอย่างงี้มันก็สามารถที่จะแตกหักสูญสลายหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าชีวิตเรายังมีชีวิตอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ทำให้ชาวราศีเมถุนเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคนใดนะคะที่จะขอโอกาสว่าจะไปขอวีซ่านะคะ สอบสัมภาษณ์นะคะ ในช่วงนี้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่ จริงๆเราไปได้ทั่วโลกเลยนะสำหรับไพ่ The World นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับอนุมัติ มีโอกาสที่จะสอบสัมภาษณ์ผ่านด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนด้วยก็แล้วกันนะคะ นะแล้วบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่นี่อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วด้วยก็ได้นะคะ ได้เป็นพลเมืองของประเทศเขาหรือเป็น citizen หรือกำลังจะสอบเป็น citizen ของประเทศนั้นๆอยู่ก็ได้นะ ต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยใบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์แบบรักต่างวัย อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรืออายุมากกว่าคนรักที่ตัวเองคบหาดูใจอยู่นั่นเองนะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีระยะนะคะของเวลาหรือว่าในเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความรักของคนรักต่างวัยเลย แต่มีความรักความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีนานๆจะได้เจอกันบางคนอยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศกัน แต่ก็มีการติดต่อสื่อสารกันทางโลกออนไลน์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความรักที่น่ารักมากๆนะ มีอะไรก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้ จริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคนใดคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองอาจารย์บอกเลยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรับผิดชอบนะคะถ้าเขาเรียนแล้วเขามีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาระดับหนึ่งเลยนะแถมเรียนเก่งเลยก็ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งในรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานถ้าเขาทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากๆนะอันนี้คือสำหรับคนคนนี้และตั้งแต่อายุยังน้อยเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยจึงทำให้เขามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดบุตรบริวารของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะเขาอยากจะเรียนอะไรเขาตั้งเป้าหมายว่าเอ๊ะอยากจะเป็น หมออยากจะไปสอบเป็นหมออยากจะเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ คุณควรส่งเสริมเขาในสิ่งนั้นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าตัวเองถนัดในเรื่องไหนนะคนเป็นพ่อเป็นแม่ควรสนับสนุนลูกนะต่อมา เป็นไพ่เจ็ดดาบใบนี้อยากจะบอกว่าคุณทำอะไรก็ดูดีดูเด่นไปหมดดูมีความรู้ความสามารถไปหมดจึงมีคนคอยอิจฉาริษยาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆไม่มีใครอิจฉาขอทานใช่ไหมนะนั่นแสดงว่าคุณมีความเด่นความดีความดังความเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งพวกเขาจึงอิจฉาริษยาและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวราศีเมถุนนะคะในเรื่องของผลงานในเรื่องของการที่บางทีใครจะมาขโมยผลงานของคุณอะไรเงี้ยไปเป็นของเขาเองหรือว่าเป็นการคัดลอกหรือว่าเป็นการก๊อปปี้ผลงานของคุณอะไรเงี้ยนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะบางคนถ้า มี follower หรือว่ามี subscribe หรือบางคนอาจจะเป็น TikToker หรือบางคนอาจจะเป็น YouTuber อะไรเงี้ยบางทีนะคะระวังด้วยอาจจะมีคนดูดคลิปของคุณเอาไปลงช่องของเขาแล้วก็สร้างรายได้หรืออาจจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์คิดว่าถ้าคุณจะคบใครกับ คุณคบใครก็ตามในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยควรดูให้ดีๆเพราะมีโอกาสที่จะหลวมตัวไปคบหาดูใจกับคนคนนี้บุคลิกของเขาง่ายๆค่ะต่อหน้าเขาอาจจะดีนะพูดจาดี take care คุณดีดีทุกอย่างจนคุณโอ้โหคนเนี้ยต้องเป็นคนดีต้องเป็นผู้ชายที่ดีแน่ๆต้องเป็นผู้หญิงที่ดีแน่ๆคุณอย่า หลงเสน่ห์ใครง่ายๆแค่เพียงภายนอกควรใช้เวลาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ดูเขาไปด้วยนะคะเพราะว่าลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลก็ได้นะอันนี้คือคำเตือนจากอาจารย์ก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่เตือนแถมเขามีการคบการคุยกับคนอื่นไปด้วย ต่อมานะคะเป็นไพ่9ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะคบหาดูใจกับชาวเพศที่3นะอาจจะเป็น LGBTQ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนเองที่เป็นเพศทางเลือกหรือมีการคบหาดูใจกับชาวเพศทางเลือกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในความรักความสัมพันธ์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความมั่นใจในตัวเองมีความมั่นใจในตัวคนรักนะคะมีการที่แบบรักใครก็พร้อมที่จะรักแล้วก็ทุ่มเทได้มากจริงๆนะอันนี้สำหรับคนที่เป็นเพศที่3นะโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศที่3นะมั่นใจในความรักทุ่มเทในความรักดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีนะแล้วก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารไปเลยละชอบดูรายการทำอาหารหรือบางทีบางคนอาจจะเปิดร้านอาหารไปเลยก็ได้นะคะเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงนี้มีโอกาสว่าคุณจะได้คบหาดูใจหรือบังเอิญไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะไพ่ถ้วยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าคุณรักเขาแล้วก็แถมคุณมารู้ทีหลังว่าคุณเป็นคนที่มาทีหลังเนี่ยอาจจะหลวมตัวไปเยอะแล้วอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยก่อนที่จะคบหาดูใจกับใครนะคะอันนี้เป็นการเตือนนะคะจากไพ่ใบนี้ของอาจารย์นั่นเองนะคะส่วนผู้ชายบางคนนะ คุณมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะมีมั่นใจล้นเลยแหละนะคะ ทุกครั้งที่มีความรักคุณมั่นใจว่าความรักครั้งนี้ ความรักของคุณมันเป็นสิ่งที่มีค่าคุณพร้อมที่จะมอบความรัก ให้กับคนรอบข้างหรือกับคนที่คุณรักได้แบบเต็มที่นะดูแลเขาเป็นอย่างดีเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีทุกครั้งที่มีความรักผู้ชายชาวราศีเมถุนจะใช้ความรู้สึกและก็ความรักนำทางนะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ทั้งหมดนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมนะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุป มีไพ่3ใบนะคะให้กับชาวราศีเมถุนด้วย มาดูกันที่ไพ่ The World ใบแรกนะคะใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ที่อาจารย์เห็นนะคะในความรักความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนขาดความรักไม่ได้หรือมีการเลิกลากับคนเก่าปุ๊บ move on หรือพร้อมที่จะเริ่มต้นกับคนอื่นได้เลยอะไรเงี้ยที่เขาเรียกกันว่า move on ไวอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ได้และอีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะคบหาดูใจกันอยู่แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีการ รักหรือการคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรัก นะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคือเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยก็แล้วกันนะอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนหรือ คนรักของชาวราศีเมถุนก็ได้นะ ต่อมามีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่ามีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากๆด้วยนะทั้งที่มันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่มันไม่ใช่นะอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ดูให้ดีๆด้วยนะคะต่อมาเป็นไพ่8ถ้วยใบเนี้ยจับได้เยอะแล้วก็บ่อยนั่นหมายความว่าบางทีถ้าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของชาวราศีเมถุนก็จะมีชาวราศีเมถุนบางคนที่รู้สึกว่าฉันพอแล้วกับจุดนี้ฉันให้ความรักให้ความหวังดีดูแล take care คุณมาตลอดคุณไม่เคยเห็นคุณค่าความรักของฉันเลย คุณก็พร้อมที่จะเดินหันหลังแล้วก็จากความสัมพันธ์นี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้กลับมารักตัวเองแต่คนที่เดินจากมาแต่คนที่บอกเลิกในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่เจ็บที่สุดนะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้จะเหมาะมากๆกับคนที่มีคนรักหรือคู่รักอยู่แล้วนะคู่รักของคุณจะนำความโชคดีนำเขาเรียกว่าอะไรมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของคุณนะคุณจะรู้สึกว่าตั้งแต่คบกับคนคนนี้ชีวิตฉันดีขึ้นชีวิตฉันรู้สึกว่ามีเป้าหมายมีจุดหมายมากยิ่งขึ้นหรือมีคนช่วยเหลือนะคะในบางที ในบางสิ่งที่คุณต้องการกำลังใจหรือ อะไรก็แล้วแต่นะคือแบบดีมากๆสำหรับคนที่มีคู่โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ